ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยของคุณผู้ชมทั้งผู้ช่วยหาเสียงและผู้สมัครรับเลือกตั้งอบต.นะครับ ประเด็นสงสัยก็คือว่าเราจะสามารถจ่ายเงิน ค่าจ้างซึ่งเป็นค่าแรงให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้นะครับก็บอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ข้อตกลงของคุณผู้ชมนะครับ จะจ่ายเมื่อไหร่เนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมให้เข้ามาช่วยหาเสียงเพียง3วัน5วันนะครับถ้าเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะจ่ายเงินให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลยก็ได้นะครับหรือจะตกลงกันไปจ่ายหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็ได้ตรงนี้คงอยู่ที่ การตกลงการพูดคุยของคุณผู้ชมนะครับผู้สมัครที่ว่าจ้างผู้ช่วยหาเสียงนะครับแต่ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมก็จะต้องมีหลักฐานในการจ่ายเงินค่าแรงให้กับผู้ช่วยหาเสียงนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยเขาก็มีแบบฟอร์มไว้ให้เราแล้วนะครับก็ใช้ใบสำคัญรับเงินในการจ่ายค่าแรงให้กับผู้ช่วยหาเสียงซึ่งจะจ่ายกี่วันนะครับจ่ายเป็นกี่งวด หรือว่าจ่ายหลังจากเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็อยู่ที่ข้อตกลงที่คุณผู้ชมจะไปพูดคุยกันนั่นเองนะครับ